คุณประโยชน์ สิบ ประการของการถูฟันก่อนละหมาด การถูฟันเป็นสุนนะในการทำน้ำละหมาด แต่เรามักจะละเลย และไม่ให้ความสนใจต่อการทำสุนนะนี้ ทั้งทั้งที่ปรากฏในหะดีษว่าละหมาดของผู้ที่ถูฟัน ดีกว่าละหมาดของผู้ที่ไม่ถูฟันถึง เจ็ดสิบ เท่า มีระบุในหะดีษหนึ่งว่าจงถูฟัน เพราะการถูฟัน มีประโยชน์อยู่ สิบ ประการด้วยกันคือ หนึ่ง ทำให้ปากสะอาด สอง ทำให้อัลลอฮ์พอใจ สาม ทำให้ไซตอนโกรธ สี่ เป็นที่รักของอัลเลาะห์และมลาอิกะห์ ห้า ทำให้เหงือกฟันแข็งแรง หก ทำลายเสมหะ เจ็ด ทำให้กลิ่นปากหอม แปด ป้องกันดีซ่าน เก้า ทำให้ตาสว่าง สิบ ขจัดกลิ่นปาก และเป็นสุนนะอีกด้วย มีนักปราชญ์ได้บอกถึงผลดีของการถูฟันไว้ถึง เจ็ดสิบ อย่าง แต่ที่สำคัญคือผู้ที่ถูฟันจะได้นึกถึงคำชะฮาดะห์ก่อนตาย แต่ตรงกันข้าม ผู้ที่เสพฝิ่นจะได้รับผลเสียถึง เจ็ดสิบ อย่างด้วยกัน และที่สำคัญยิ่งคือ ลืมชะฮาดะห์ขณะที่จะตาย ที่มาคุณค่าอามาน อัลฮัมดุลิลละห์หวังว่าเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้ว จะนำไปอามานและบอกต่อ อินชาอัลเลาะห์